เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวบน ถึงคนที่ลืมความหลังก็ลำน้ำมูล หากว่าจริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุน บ่เหมือนสัญญาเมื่อคราก่อนนั้น สัญญาฟังมูลฤดูดอกคูณมาเลืองตระการ สายทานแม่มูลไหลลังดังทานสวรรค์ ลอยล่องเรือสุขเหลือสัญญามัน ก็นึกว่าจะเบียพันที่แล้วสวรรค์ยังลำน้ำมูล ฮัก บ่จริงตอดทิ้งลืมง่าย น้ำมูลใส น้ำใจฮักคุณ นี่ละโน ใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหมุน ลวงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแววดังสะกิดเตือนใจ ครั้งไกลพี่คงจำได้บางมูหน้าหนาว สาวสู้ทน ร้อนฝนรอคอยข่าวฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาว อำนาจเจริญแล้วเนาะอำนาจเจริญตัวคัน เป็นอุบล ฮักบ่จริงตอดทิ้ง ลืมง่าย น้ำมูลใส น้ำใจ ฮักคุณ นี่ละนอ ใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหมุน ลวงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแววดังสะกิดเตือนใจ ร่างไกลพี่คงจำได้ฝั่งมูหน้าหนาว สาวสู้ทน ร้อนฝนรอคอยข่าวคนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาวอำนาจแล้วน้อง พี่คงลืมสาว ชานุมาน อำนาจเจริญแล้วน้อง อ้าว ค่ะขอบคุณค่ะไว้อยู่บ่คะ ไว้บ่คะแม่ มันอยู่ที่ใจนะคะอ่ะอีสานลำเพลินปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ค่ะค่ะอ่าหัวหน้าใหญ่ให้ประธานใหญ่เฮาบ่ได้มาบ่ค่ะเป็นหยังแม่ โอ้ย ค่ะสู้ๆนะคะคุณแม่ โอ้ โอ้ย โอ้ยละน้อง โอ้ย ละฟ้าเอ้ยฟ้าสีเลเลหอมดอกแค่ยามคำคำ เอ้ย ฝางตามตะเวตกคำคอยลงลอยลิน เมบังเอิญเมบังเอิญ เออ แล้วนะ ปาดมางามค่ะดิ พอเดี๋ยวซ้อมได้นี่เนาะ ให้กำลังใจนะคะ สู้ๆค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวค่ะ ฟังโค้งยามคำแรงฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำร้อนร้อนเสียงแคนผู้ใดเว้าวอนอ่อนคำฮักเหมือนอะไรเรียกเอิน ที่ก็นับเพลิดเพลินตุ้มเปิดเดินระวังเอินเปลวมาขอฝากคำอย่างนี้ลอยลงลองลอยไปทั่วทารา สะกดเป็นไม่ได้พี่ยาลอยลงมาหาลงบุญเอิน ตี กองน้ำผู้ดัง ตุเต้นตุ้มเตือเต้นระวังเอินเตือเต้นตุ้มเตือเต้นระวังเอินเตือเต้นที่บาดยาวๆที่เขาคงเย็นผู้ที่อื่นใส่แค้นคิวและแค้นทันบ่แม่นแค่ไผคิวและแค้นทันบ่แม่นแค่ไผให้จะมามาหาไว้กลับมาทางพี่มาพี่มาทางพี่มาทางพี่มาทางพี่ มีผู้ซ้อนเอียงใจคือบ่คิดจะไกลก็ใจเจ้าบ่ห่วงนางบัวดอกตั้งเจ้าผู้สร้างกับคำบัวดอกตั้งเจ้าผู้สร้างกับคำมวยผู้ยกผู้กงคงจำสิอยู่แล้วบ่ลงก่อนเอาคำมาลงก่อนมาลงก่อนมาลงก่อนเอาสารวันเตี้ยลงหน่อยนะคะ รามรามก่อนงามงอนมาก่อนกันก่อน รามรามก่อนงามงอนมาก่อนกันนาลีลาเหมือนดังหงเงินอีสานลำเพลินอรชนอ่อนอีสานลำเพลินอรชนอ่อนเป็นอ้าว หยุด หยุดจะติงคิง เอาหยวกบัดหยวกเอวคักๆเด้อบัดนี้อำนาจเจริญเฮาสุดยอดได้กำลังใจเอาต่อไปค่ะ หยวกซะค่ะเอาหยวกหยวก โอ้นอจังละมือกะละเมลสิบนิ้วหน้าก็ยกกะละเมลแสกาวตั้งถูกนอเตียนสบายขอสมากะละเมลคนฟังยาบ่าวนิดกะละเมลขาโน หน้าคนละงามเอ้ย หยวก หยวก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  หยวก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  ไอ้เอ้ยยาบ่เลี้ยวกะละเม็นเห็นหน้าหัวใจไว้น้องหากหอยาลงมากะละเม็นโตพอเห็นอายน้องอาเห็นใจ ใจคนละงามเอ้ย หยวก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  หยวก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  ไอ้เอ้ยอย่ามาตีนอตาแหลงวาวเอาเรานอมาจากบอกคันเห็นจักกะละบอถือคอคันเห็นยอกะละบอถือ ของมันสีเสียงกะละเม็นใส่มือใจคนละงามเอ้ย ยั่ว ยั่ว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  ยั่ว ยั่วยั่ว ไอ้เอ้ยกูก็มากะละเม็นลองเลวเปียและมัวกะละเม็นคำพาลงทางมากะละพามีไอบัวรกกะละเม็นยาเลียงไอบัวเกียงกะละเม็นยาฟองของทานโอเตสีตายใจคนละงามเอ้ยยั่ว ยั่ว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  ไอ้เอ้ยกูก็มากะละแม่นน้องแล้วเปียนักปากะละแม่นถิ่นคอนให้หน้าโนนำกะละกะละคนหน้าบอดกะละเป็นยาดย้อยคอยท่าโนเตสีตายใจคนละงามเอ้ย ยั่ว ยั่ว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  ไอ้เอ้ยคันลงกะละเป็นไหลมนบ่เป็นคงกะสิให้เป็นตาคันบ่เป็นกะละเป็นตากาหายเป็นคงกะละเป็นใส่ฟ้า หน้าคนละงามเอ้ยยั่ว ยั่ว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  ยั่ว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  ไอ้เอ้ยคันในลงกะละเป็นไหลมนบ่เป็นคงกะสิให้เป็นตาคันบ่เป็นกะละเป็นตากาหายเป็นคงกะละเป็นใส่ฟ้า หน้าคนละงามเอ้ย ไอ้เอ้ยจังว่าสมกะละเป็นคนแล้วตั้งไว้นั่งกะสิไหลลาจากทางสีพักกะละเป็นหมู่เจ้าไปแล้วน้องเป็นห่วงใหญ่อายอะไรก็จะไหลลืมน้องหน้าคนละงามเอ้ยขอละลง
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
เสียงผู้ใดมาแต่ทางใดบัดนี้
คุณแม่
ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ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 
นะคะนะคะ
ค่ะเพื่อนี่สู่นะคะคุณแม่แม่นี่สู่นะคะอ่าค่ะ
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะไม่ได้ซ้อมใส่กับคุณแม่นะคะขอบคุณค่ะ
สุดยอดสุดยอดพ่อกันเรื่อยอยู่นะคะว่าจังไดคะ
อันนี้แค่อุ่นเครื่องนะฮะ
ค่ะค่ะเอาจังซี่นะขึ้นฮอดเอาอีสานบ้านเฮาอีกเพลงหนึ่งนะคะเพราะว่า
<laughs> ครับแล้ว
ค่ะ
อ่าเพื่อว่าบ้านเฮานี่อุดมสมบูรณ์ลงไร่ลงนาได้ยินเสียงกบเสียงเขียด ค่ะค่ะค่ะแล้ว
ครับ
อีสานบ้านเฮาอีกเพลงสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
อีกเพลงหนึ่งนะครับ
ค่
ก่อนที่จะ
ค่ะอีกเพล
ะ
เข้า
งหนึ่ง
ค่ะ
สู่พิธีเปิด
ค่ะให้แม่ออกกำลัง
ค่ะ
นะ
กายจะได้หุ่นดีๆเนาะแม่เนาะค่ะให้
ครับ
ค่ะ
กำลังใจกันชาวอำนาจเจริญเฮานะคะ ขอให้เจริญเจริญนะคะขอให้รวยรวย <laughs> ค่ะมีแต่คนสวยๆนะคะส่งรอยยิ้มให้กันอ่ะอีสานบ้านเฮาเพลงสุดท้ายแล้วค่ะ เอา อีสานบ้านเฮาค่ะเอาขึ้นมาโหลดแม่มา เอาฮอนฮอนให้แห้งแต้วนั่น ว่าไปสารมาแม่ หอมดอกผักกะแยงน้ำฟ้าแดงขับลงมาแอบแอบเขียดนาร้องยำฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาอยู่อีสาน ยาดินกับแดดถูกคนแลเขียวทาการไหวทุยเสร็จจากงานเต็มยอดทาคณารุ่งแจ้งพ่อผู้ผูตื่นเช้าตรู่เร่งออกมา เร่งรุดไทยมุดนารีบน้ำฟ้าเปล่าน้ำโฟ อีสานบ้านของเฮาอาชีพเต้าแต่นานดนเอาหน้าสู่พระคนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเออ มวนเอ้ยเออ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 โอ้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  มวนเอ้ยเมื่อเสียงอกร้องอกอกกล่อมลำเนาผักเล็บผักกระเดาผักกระโดและผักอีฮีนธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยเมืองน้องแห่งเดือนหายมาเยอะมาเฮ็ดนามาเดินลามาเดินพายนับไว้จะกลับลายเอาเสาลายเข้ามาตุงเสียงแหงของเสียงตุงตุงลุงตุงเล่นเล่นตุง เสียงแคนตุงเสียงโตอ่อนแล้วอ่อนอีแล้ว มาเด้อมาช่วยกันก็อำนาจเจริญเฮาเนาะวัฒนธรรมเฮาเนาะ พี่น้องของเฮา มวนเอ้ยเออเออเออ เออโอ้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  วันเอ้ยฟังเสียงกบร้องอบอบกำลังเนาผักเล็กผักกระเดาผักอีดูและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยเมืองน้องแห่งเหือดหายมาเยอะมาเฮ็ดนามาเดินลามาเดินพายนับวันรับลายเป่าเสาลายเป่าตุงเสียงแคนกล่อมเสียงตุงตุงลุงตุงเล่นเต้นตุง เสียงแคนกล่อมเสียงโซอ่อนแล้วอ่อนอีแล้ว มาเยอะมาช่วยกันโซวัฒนธรรมเฮาโนอำนาจเจริญเฮาโน พี่น้องของเฮา มาเยอะมาช่วยกันก็อำนาจเจริญเฮาโน วัฒนธรรมเฮาโน ลูกหลานบ้านเฮา ขอบคุณค่ะ
สุดยอดครับ ดังๆให้กับคุณแม่อังคณาและก็คณะ
ค่ะ แดนนางรำแดนเซอร์นะคะสวยงาม
นางรำของเรานะฮะ สุดยอดครับสุดยอดครับ
มากๆนะคะวันนี้ขอบ